มือนกัน
มันดึงไงของมันวะ เฮ้ยอุ้ย
ไปแล้ว
ปลาทรายแดงของเจ๊อุทำงานครับ
โอ้โหเต็กเล้งนี่ว่ะ เต็กเล้งไปแล้ว แล้วดู เต็กเล้ง
ทริปที่แล้วทำเต็กเล้งหลุดครับ ทริปนี้จะพลาดไม่ได้ครับ พี่เจ๊กรอซ้ำอยู่
ตีขาดเต็กเล้งไม่ขาด
เล็กๆนี่อาจจะหลุดก็ได้ใครจะรู้
ปาก
แจ็คอะไรเนี่ย
ปาก ปากแหลมมาเลยอ่ะ
ยกขึ้นมาเลย
ใส่อะไรเป็นเหยื่อทำไมมันกิน
ยกมือ
น่าสงสาร
โอเคยังบอกจะกลับบ้าน
ปลาไหลยาว
เอาไปเลย นี่แล่ไว้แล้วแดดเดียวไว้เนี่ยโอ้โหแจ๋วเลย
นี่ลอยสายผลงานผมเอง อินทรีปากยาว
นี่เล็กๆเลย
เอ้
แดดเดียว
โทฟี่